โอเคครับก็สวัสดีครับก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MY NAPHAT Channel ครับ โอเคคลิปนี้ผมก็จะมาทำการ แก้ปัญหาอาการเบรกติดนะครับของรถยนต์ Nissan almera นะครับ โอเคนะอันนี้ อาการเบื้องต้น เบื้องต้นนะครับของอาการเบรกติด เวลาเราขับรถไปจะมีอาการหน่วงๆนะครับ เหมือนกับมีอะไรมาล้างไว้ และอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันเราก็จะ รถเราก็จะกินน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเวลาเราถอด ถอดล้อออกมาให้เราขยับตัวนี้จานดิสเบรกเนี่ย จานดิสเบรกเราจะไม่สามารถที่จะขยับได้หรือขยับได้แต่เป็นขยับแบบ ฝืดมากเลยนะครับเพราะว่าอาการเบรกติดนะครับ ซึ่งอาการนี้ผมได้ทำการเช็คไล่เช็คเรียบร้อยแล้วครับ สาเหตุเกิดจากตัวนี้นะผมจะมาดูให้ ตัวสลักยึด คาลิเปอร์เบรก ตัวล่างนี่ครับ ตัวนี้ มันติดนะครับมันไม่สามารถที่จะ ขยับได้บีบหมุนออกหมุนเข้าได้บีบเข้าได้สปริงตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำการซื้อมาแล้วสั่งซื้อมาแล้ว ซึ่งตัวบนตัวบนมาดูตัวบน ตัวบนนี้มันสามารถที่จะขยับได้นะเวลาเราถอดตัว คาลิเปอร์เบรกออกมาครับตัวสลักตัวนี้มันจะสามารถที่จะบีบ บีบเข้าบีบออกได้ โอเคนะ แต่ตัวล่างเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะขยับได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการถอดออกมา ให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวไปดู วิธีการ กันได้เลยนะครับ โอเคครับก่อนอื่นแล้วผมจะมาทำการถอดตัวคาลิเปอร์เบรกออกมานะ ชุดเบรกนี้ อันนี้จะใช้บล็อกเบอร์สิบสี่นะในการขัน ว่าเห็นหรือเปล่าโอเคแล้วน่าจะเห็น นี่ นะ เป็นเบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่ เวลาเราดึงออกจากออกยากนิดนึงเฝืดๆตัวล่างเพราะตัวล่างมันตายตัวนี้ตัวบนไหม เห็นไหมผมบีบด้วยดู ตัวบนเนี่ยกดได้ พอเราเวลาเราเบรกเหยียบเบรกปุ๊บตัวนี้ก็จะเด้งออกมาใช่ไหมครับ อ่าตัวล่างไม่ได้เลยครับ ไม่เด้งเลย อ่านี่ปัญหาหลักๆก่อน โอเคนะนี่เราก็มาดู ตัวนี้ตัวสลักมันเห็นไหม ฝั่งนี้จะเด้ง กดแล้วเด้ง ฝั่งนี้ตัวล่าง น่าจะเป็นสนิมแล้วเกิดสนิมแล้วกดไม่เด้งเลย ตายเลยครับตัวนี้ มันทำให้เบรกเราติดอ่ะเวลาเบรกเรา ฝืดมากเลย เราก็มาดูตัว ลูกยางลูกสูบ เห็นไหม ฉีกขาดแล้ว อันในก็ เป็นสนิมแล้วนะ เราจะมาทำการเปลี่ยนกันนะครับ โอเคมาดูนี่ชุด อ่า อันนี้เขาขายมาเป็นชุดเลย มีจระบีด้วยแต่นิดเดียวเอง อ่าซึ่งผมได้ทำการซื้อเพิ่มมานะพวกจระบีพวกอะไรเนี่ย นี่เป็นชุดซ่อมเบรกของ Nissan Almera Nissan March นะครับ อ่าใครสนใจก็หาซื้อได้นะครับใน ช็อปออนไลน์ Shopee Lazada หรือร้านอะไรทั่วไปนะครับโอเคครับไปดูวิธีการซ่อม เบรก อาการเบรกติดกันได้เลยนะครับ โอเคนะนี่ผมได้ทำการถอดตัว ยึดคาลิปเปอร์เบรกออกมานะครับ เรามาดู สภาพ ตัวนี้เห็นไหมฝั่งนี้จะเด้งเด้ง ฝั่งนี้แน่นเลย เห็นไหม บีบไม่ลงเลยทำให้เกิดอาการเบรก ติดหรือเบรกฝืดนะครับตัวนี้เพราะมันไม่เด้งกลับเวลาเราเบรกมันก็จะติดหนึบเลย ซึ่งหมุนออกมาเราใช้ประแจ บล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับในการขันออกมานะครับขันออกมา เราจะ มาทำการ ตอนนี้ออกมาแล้วก็ทำการขัดใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัว บูทตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยว ผมจะทำการเลือกก่อนแล้วค่อยมาดูกันอีกรอบนึงนะครับ โอเคนี้ผมได้ทำการถอดออกมาแล้วนะเห็นไหม อันนี้จะฝืดมาเลย ดึงออกจนยางขาดเลยเนี่ยดูดูสภาพของยาง เราคงต้องเปลี่ยนยางด้วยนะครับ อันนี้ต้องใช้เวลาในการ ดึงออกงัดออกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันฝืดมากเลย เห็นไหมหมุนไม่ไปเลยตัวนี้ สลักตัวนี้ ตัวนี้เป็นสลักตัวคาลิปเปอร์เบรกตัวล่างนะครับ โอเคนะผมจะใช้ตัวน้ำยาอเนกประสงค์ในการฉีด ฉีดแล้วค่อยๆฉีดเข้าไปก่อน ตรงนี้ดูสภาพแล้วน่าจะไม่รอด แต่ ตัวชิ้นส่วนเอออะไรเราได้ทำการสั่งซื้อมาแล้วแหละผมได้ทำตรวจทำการเช็คดูเบื้องต้นแล้ว ได้ทำการสั่งซื้อมาแล้ว ยังขยับไม่ได้ยังแน่นมากเลยขั้นตอนนี้ตัวนี้ ดูแล้วน่าจะถอดออกยากลำบากมากเลยนะครับ โอเคนะโอเคนี่ผมทำการถอดออกมาแล้ว ใช้เวลานานมากนะครับในการถอดออกมา แล้วเราจะมาดูสภาพ นี่ตัวบนใช่ไหมตัวบน นี่ตัวล่าง เห็นไหมดึงจนฉีกออกมาเลยเนี่ยตัวนี้ ดูสภาพสนิมขึ้นเขอะเลย คงไม่ไหวอ่ะ ดีนะที่สั่งซื้ออ่า สั่งซื้อมาสั่งซื้ออะไรมามามาก่อนแล้ว ดูนี่ สาเหตุนี่คือน้ำน้ำเข้านะครับน้ำเข้ายางขาดน้ำเข้าทำให้เกิดสนิมแล้วก็ทำให้ตัวคาลิปเปอร์ไม่เด้ง มาดูมาเทียบดู ตัวบนน่ะ ก็ยังสภาพดีอยู่แต่ตัวล่างนี่สนิมเขอะเลย โอ้ไม่ไหวแล้วครับเงี้ย โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยน เดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ โอเคนะ หลังจากที่ผมได้ทำการถอดออกมาแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ อันนี้ เราได้ทำการสั่งซื้อมาแล้ว ดูกันว่าจะใส่กันได้ไหม อันนี้เขาบอกว่าตรงรุ่นนะ มีของเก่ามีของใหม่ มันเกือบจะยาวกว่านิดนึงหรือเปล่าดู อืม อืม น่าจะได้นะ อันนี้ก็เป็นลูกยาง เราจะใส่เลยน่าจะใส่เลย มาดูสภาพของเก่ามันก่อนเนี่ย นี่สนิมเขอะเลย ของใหม่นี่ผมจะ ทา จาระบีนิดนึง ดูจะเหลือ จาระบีเบรกเนาะอันนี้ โอเคเรียบร้อย ส่วนตัวนี้ผมจะ ทำความสะอาดก่อนนะใช้น้ำยาอเนกประสงค์ในการทำความสะอาดทั้งสองฝั่งเลยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำความสะอาดก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาประกอบกัน โอเคครับหลังจากที่ผมได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ ผมได้ทำการขัดเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดด้านในแล้วใช้น้ำยาอเนกประสงค์ในการ ในการล้างนะครับ ทำความสะอาด อันนี้เราก็ได้ทำการประกอบมาละ อันนี้ตัวล่างตัวนี้ตัวบนอันนี้เป็นตัวใหม่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ประกอบเข้าไปเดี๋ยวผมจะใช้ตัว จระบีเบรกตัวนี้นะ ในการทาก่อนชโลม ชโลมไว้เลย เพื่อป้องกันสนิม โอเค เรียบร้อยเห็นไหม มันต้องเป็นอย่างนี้ อืม ต่อไปก็จะเป็นฝั่งนี้ อันนี้ก็จะทำความสะอาดก่อน อันนี้ยางมันของเดิมมันใช้ได้อยู่นะผมก็จะใช้ของเดิมไปก่อน ตัวใหม่ไปเลย อันนี้เป็นตัวใหม่ ก็ใส่ไปเลย ดูลูกยางมันขยับ ให้เข้าล็อกนะลูกยาง ไง เห็นไหม มันก็ต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมเดี๋ยวผมจับให้ดู อ่าอันนี้ ปั๊บปั๊บ อืม ต้องเป็นแบบนี้ เป็นตัวล่าง โอเค หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนแล้วเราก็จะไปทำการประกอบเข้าไปนะครับ เราไปดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบนะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเค ต่อไปเราก็ ใส่ตัวเบรกเนาะผ้าเบรกเข้าไป ผ้าเบรกเนี่ยให้เราทาจาระบีตรงมุมนี้ด้วยนะจะได้ลื่นๆหน่อย โอเค อย่างนั้นแล้วก็ ต้องการขัน ใช้ประแจเบอร์สิบ ใช้บล็อกเบอร์สิบสี่นะครับในการขันครับ เสร็จเดี๋ยวดูบล็อก ดูบล็อกด้านในก่อน อาจจะยังไม่แน่น เลยขันให้ อันนี้ขันแน่นเลย โอเค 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 แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ขั้นตอนในการประกอบล้อนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนในการเปลี่ยน ตัว สลัก สลักตัวนี้สลักตัวล่างของ Nissan almera นะครับสลักสลักเบรก หน้าของ Nissan almera ซึ่ง ตัวเดิมมันสนิมขึ้น โอเคนะคลิปนี้เราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยน ตัวลูกยาง ลูกยางตัวนี้กับลูกสูบ กับลูกลูกสูบเนี่ย วันนี้เวลามันน้อยนะโอเคนะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามทางช่อง MY NAPHAT Channel นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ